สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับ วันนี้จะอยู่ในรายการ Update Cryptocurrency นะครับอ่าเช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับอ่าไม่เช้าแล้วนะครับกำลังเข้าช่วงเที่ยงนะครับ ก็มาดูเหรียญที่ผมยังไม่เคยประเมินแนวรับแนวต้านเอาไว้ก็คือเหรียญของพี่อีลอนนะอีลอนมัสก์นะครับ อีลอนมัสก์นะครับเขาอ่าทวิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายไอตัว อ่าอะไรนะบริษัททวิตเตอร์ใช่ไหมฮะก็ทำให้ไม่รู้ว่าเหรียญนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรนะครับทวิตครั้งหนึ่งก็อ่าพุ่งขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ครับเหรียญนี้มีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวขึ้น อันนี้ผมดูลองลองดูเบื้องเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จะเอ่อประเมินอะไรนะครับ ก็คือแนวโน้มก็คืออาจจะแกว่งตัวกรอบแรงๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเข้ามาอยู่ในกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่พี่อีลอนมัสก์เนี่ยเขาได้อ่ามีการเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเหรียญมันเล็กมากนะครับอ่าใครที่มีอ่า trading ไว้ซื้อถือไว้นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ หลักๆเนี่ยคือใจความอ่ะมันเป็นแนวโน้มของทิศทางอ่าขาลงนะครับ ขาลงเป็นหลักเลย ถ้าหากว่า ชะลอได้ก็ชะลอก่อนนะครับชะลอได้ก็ชะลอก่อนนะครับ ก็คือเหรียญนี้มันอาจจะตามพี่อีลอนนะครับไม่ได้ตามไม่ได้ตามเหรียญไอตัว Bitcoin หรือ Ethereum ที่เป็นเหรียญใหญ่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้อาจจะอัปเดตตัว Dogdecoin Dogdecoin นะครับ เป็นเท่านี้นะครับ ก็อาจจะฝากกดไลค์กดถูกใจฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้อัปเดตคริปโตเคอเรนซีนะครับ สวัสดีครับ